เฮ้ยดอกนี้พ่อป้ามี งามแห้ง ดอกใหญ่พร้อมเนาะ
ดอกนี้แม่ปะหมี่
อยู่กลางโพนเลยเนาะ อ่าเห็นจูมเพิ่นแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ามื้อนี้แม่ป้ามีพ่อป้ามีกับพาพี่น้องมาหาเห็ดจ้าพิกัดบ้านน้องมิงตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าเมื่อวานท่านไปได้เข้าป่าเห็ดนะพ่อป้ามีเนาะ
ครับผมวันนี้มาลองหาเบิ่งเนาะ
จ้าไปลุ้นไปชมกันจ้ามื้อนี้สิมานบ่จ้า
สิมีเห็ดหยังเนี่ยครับ
ไปกันจ้า เพิ่งคาไล่จ้าหรือว่าเพิ่งเลือดเนาะพอประมีเนาะ นั่นมีมีผู้เฝ้าเลย นั่นเป็นบ่หักเลย ผู้ดอกน้อยเพิ่นกระคูกันขึ้นมาเลย แดงนะพอประมี
อ้าวกอแดงแกงหวานครับ
จ้าพี่อีกพอประมีสองดอก
นี่อีกเนาะ
จ้า พี่ทั้งพี่บ้านนี่ เมื่อวานทำบ่ได้เข้าป่าเนาะ
แม่นครับ
นี่ก็กอคือกันเด้อพี่น้องครับ
บ่ทันแดงเนาะ
แม่นจ้า
เห็ดไข่ครับ
จ้าโอ้ยมีแนวกินพอประมี
ออกบ่เป็นหมู่คือเห็ดองค์นกเนาะ
จ้า อืม งามค่ะพี่น้อง นี่ ดอกใหญ่พร้อมเนาะ ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง งามๆเลยจ้า สองดอกเด้อพี่น้องพี่ดอกหนึ่งทั้งพี่ พอดีแกงเนาะ ดอกนี้ค้าบ่ขั้นแทงขึ้นมาอยู่
จีมเอา
จีบเอาเนาะ นะ
ย่างอยู่ตัวนะ
ยาวอยู่จ้า บ่แม่นเห็ดก่อเด้นี่เห็ดแดงแดงหน่อยจ้ะ
มีแดง แดงหน่อยเนาะ
พี่ดอกนึง แดงหน่อยพี่น้อง ดอกนี้ออกแต่ยามใดเนาะ มีแมงกินพอ
รุ่นเก่าเลยได้นี่เนาะ
แมงจ้าแต่ก็แข็งอยู่ บานงามอยู่
นะกันมาสากว่านี้บ่ยั่งเลยนี่
แม่นมีแนวกิน กำลังแหล่หน่อยจ้า เอา ละโงกหรือละงาก เดี๋ยวสิปาให้พี่น้องเบิ่งเลยล่ะ
ยันแต่ละงาบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หูกัน ละโงก
ละงอกอยู่ตัวละ
เอาละโงกขาวพี่น้องนี่จ้า
มีรูปดอกเนาะ
แม่นจะสังเกตนี่ออกขาเพิ่นเนาะ หลังแหล่หน่อยจ้า เห็ดหาจ้ะพี่น้องหรือว่าเห็ดก่อหนาแห้งเนาะ อีกดอกนึงจ้า สองตัวแล้วพอประมาณ ดอกนี้ได้บ่ โอ้ได้อยู่ เอ๊ะ
ดอกมีก็ได้เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ยมีเนี่ยเอาไปกินเครื่องต่อเครื่องเนาะ
งามอยู่ดอก
อืมเห็ดออกหน่อยก็สิมักสิมีส่วนแบ่งเนาะ
แม่นครับ
อีกดอกนึง พี่
โอ้นี่
จ้า ดอกนี้บ่มีส่วนแบ่ง ดอกใหญ่นี่มีส่วนแบ่ง
นี่อีกดอกหนึงเนาะ
แม่นจ้าบ่ทันได้ออกจากขี้ดินอยู่เนาะ
ดอกงามๆผัดโดนซะแล้วครับ
พอปลาหมี่หรือแม่ปลาหมี่เนาะ งามเด้พี่น้องดอกนี้บ่มีหยังตอมเลย <laughs> เฮ้ยดอกนี้พ่อปลาหมี่ งามแห้ง เฮ้ยพี่น้องงามแห้งจ้ะ
คักเนาะดอกนี้เนาะ
แม่นขากะใหญ่ดอกกะใหญ่ ดอกนี้ก็กอคือกันเด้อพี่น้องแต่หากว่าท่านแดง พี่น้อง ไปตองปลูกไปเห็นเห็นเครื่องหนึ่งเนาะ อืมดอกพอดีเนาะ ผึ่งขาลายหรือว่าเฮ็ดผึ่งเหมือดแอจ้า ดอกนี้คือเป็นจังซี่อู้มีแนวกินเนาะ เป็นจังไดดอกนี้
แกง แกงได้บ่
อุ้ย บ่ได้ดอกพ่อป้ามี่ ผึ่งดำพ่อป้ามี่ น้องดอก เฮ็ดผึ่งดำหรือว่าเฮ็ดทานจ้า ผึ่งทานเนาะ นี่ดอกบานไปโอ้ แข็งดีอยู่เด้นี่ ผึ่งดำจ้าพี่น้อง โอ้ย ถ้าเพิ่นมาบานก็บ่เห็นเพิ่นได้นี่เนาะ
แม่นครับ
เอ้ยแข็งอยู่พอป้ามี่
เฮ็ดก็อึดแม่นเพิ่นก็หากันเนาะ
แม่นจ้า ผึ่งขาลายจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า ผึ่งขาลายพ่อป้ามี่
โอ้ดอกนี้ดอกงามเนาะ
จ้า งามทั้งขาทั้งยาวเพาะ
ดอกนี้แม่ป้ามี
อยู่กลางโพดเลยเนาะ อู้หมดก็มีพี่น้องอู้ยงามแฮะ
เร็วๆหมดสิครบ
หมดสิกัดเนาะ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยดอกใหญ่แห่งพี่น้อง
โอ้ย
เหยียบอีกเลยพี่น้องเพิ่นบ่ได้แนมติดนี่นี่
สองดอกบ่ สองดอกหรือดอกหนึ่ง
ดอกเดียวละหักดอกใหญ่อู้ยเสียดายเด้
บ่เบิ่งเนาะ
แม่น ผิดกันแฮงเนาะ
มาดอกน้อยๆยังดีเนาะดอกใหญ่ไปเหยียบครับ
แม่ โอ้ยมันบ่เห็น ดอกใหญ่ดีแฮงพี่น้อง
บ่เหยียบเนาะ
บ่เหยียบบ่โอ้ยเห็นอยู่เนาะ <laughs> นั่น
แต่ละเตา
นี่ดอกนึงทั้งทีเอ้า
เอาเสก
ได้บ่ล่ะนี่
เสกเบิ่งโอ้เปื่อยแล้วล่ะ
เปื่อยแล้ว
เป็นสีแดงเนาะ
แดงหน่อยจ้า แดงหน่อยก็งามได้พอปะมิ
ของเพิ่นอยู่เนาะ
จ้า
แม่มาเห็นแต่ขาเพิ่นเนาะ
จ้ามีดอกนี้ ดอกนี้พระท่านผลจากขี้ดินเนี่ย อุ้ยนี่นี่ ลอยออกยามได้เนาะ
นี่บ่
จ้าบางทีพี่เนาะ จักลอยออกยามได้เนาะ
พอได้บ่
ได้อยู่ เพิ่นแข็งดีอยู่ อีกดอกนึง แต่ว่าดอกนี้คือสิบ่ได้ดอกพอปามิ นะ เอาไว้เป็นเสื้อ
บ่ได้เนาะ มีดอกน้อยเพิ่นบ่หาเบิ่ง
จ้า เอาเห็ดกอพอปามิ พี่อีกดอกนึง
นี่บ่
จ้า มีแนวแบ่งอีกเลยพี่น้องแบ่งไปครึ่งหนึ่งเลย
กลัวเครื่องแล้วแม่ปามีเอ้ย
อ่าเห็นจูมเพิ่นแล้วพี่น้อง อุ้ย แต่จูมนี้งามแฮงเนาะ
แม่นครับ
ผึ่งเตี้ยหรือว่าผึ่งขาสั่นจ้ะพี่น้องแกงแสบคือกันเด้อนี่ ลังแหลหรือว่านาแหลเนาะจ้ะ สองดอกโอ้ดอกนี้แมงกินขาค่ะ
ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นคือฝนสิตกแล้วพี่น้อง อากาศครึ้มแล้วจ้า ผึ่งขาลายพ่อป้ามี่
ดอกน้อยเพิ่นเนาะ
จ้า ผึ่งเขาจ้า ผึ่งขาวผึ่งปูนนี่นะจ้ะ ผึ่งถือแดด ขาลายจ้าโอ้ยมีแนวกินขาเพิ่นนี่ดอกนึงพ่อป้ามี่
น้อยครั้งเนาะ
พอดีแกงแสบสดคำหนึ่ง ซุปนกแข็งเนาะพ่อป้ามี่เนาะ งามจ้ะพี่น้อง
หมูบ่ใหญ่เนาะ
จ้า เป็นบานเนาะ แข็งดีอยู่จ้ะ ตุ่มน้ำฝนพี่น้อง แกงแสบคือกันเด้อจ้ะ ฟ้าห้องเลยพี่น้อง พี่อีกดอกหนึงพ่อป้ามี่ ดอกนี้ดอกใหญ่ แต่ก็แข็งดีเด้อ นะ ท้องก็ยังดีอยู่ ขาจ้าโอ้ยขาเพิ่นมีแนวกินได้แต่ดอก
เกิดยามใดเอ่ยเนาะ
แม่นพี่น้องจนเปื่อย ลองจับเบิ่งพอได้บ่ ห้อยได้อยู่ตัวดอก อ้าวดอกนี้ก็ได้อยู่
บ่ได้มาเบิ่งเนาะ
หมู่บ้านเฮาบ่ได้มาเด้ โอ้ยเสียดายเอาก่อนพี่น้อง เอาไปแกงก่อนจ้ะ โอ้ย แต่ดอกก็นี่ดอกนึง เอาไปแกงตืมกันจ้า
ได้บ่
ได้
เอาเมื่อเนาะฟ้าห้องแล้วเนาะ เอามาเบิ่งผลงานเฮาเนาะแม่ป้ามิ
จ้า
ครับผม วันนี้ก็ถือว่ามานเนาะ
จ้าติดเต็มตาเลยพี่น้อง
ครับอันดับแรกก็เข้ามาเก็บเห็ดกอเนาะ
แม่นจ้า
ครับก็สะสมมาเรื่อยครับ ก็มีเห็ดผึ้งขาลายเนาะ
จ้าเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งดำจ้ะเห็ดหลังเขียวจ้ะหลังแหล่หน่อยพ่อป้อมี่
ครับผมไปเบิ่งผลงานไกลๆครับ
กะ กะร่วมๆจ้ะพี่น้อง
อ่ะมื้อนี้เฮาก็โซ่เห็ดกอเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดกอมื้อนี้ก็ได้แกงแกงบักใหญ่แล้วเนาะพ่อป้อมี่เนาะเฉพาะเห็ดกอจ้ะ
ครับผมดอกใหญ่แน่ครับมื้อนี้
แม่นจ้ะเห็ดผึ้งขาลายก็ดอกใหญ่เนาะ
ครับผม
ผลงานแม่ปามีกับพ่อปามีมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง
เต็มตาอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าหลังจากบ่ได้เข้าป่าสองมื้อเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ